เมื่อมีนารีผลแล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าในตำนานเรื่องเล่าจะมีบุรุษผลบ้างไหม มาติดตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับ ลุงข้างบ้าน สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องลุงข้างบ้านอีกครั้งนะครับ ถ้าพูดถึงต้นนารีผลหรือมักกะรีผลแล้วเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินมาจากในละครหรือในวรรณคดีมาบ้างนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเพื่อตอบข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับนารีผลให้ทุกคนฟังกันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อเรื่องฝากกด subscribe เพื่อติดตามรับชมเนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ เรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับนารีผลเป็นต้นไม้หรือเป็นคน หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยในเรื่องนี้ครับผมจะต้องบอกว่านารีผลเนี่ยเขาเป็นต้นไม้วิเศษชนิดหนึ่งครับที่เกิดในป่าหิมพานต์เมื่อออกผลมาแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายกับผู้หญิงเลย ในวรรณคดีกล่าวเอาไว้ครับว่าเมื่อผลยังอ่อนเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนคนนั่งคูเข่าอยู่ แล้วก็เมื่อโตขึ้นเนี่ยขาก็จะค่อยๆเหยียดออกพอโตเต็มที่เท่านั้นแหละครับก็จะเหยียดตัวเหมือนคนยืนตัวตรงเลยครับ นารีผลเมื่อสุกแล้วครับจะกลายเป็นหญิงสาวงามอายุประมาณสิบหกปี ตรงศีรษะนี่จะมีขั้วผลติดอยู่ครับนิ้วมือห้านิ้วยาวเท่ากันมีผมยาวสีทองดวงตากลมโตคอเป็นปล้องไม่มีโครงกระดูกแต่ส่งเสียงได้เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปเลยครับ สาวๆลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่ามีคุณสมบัติอย่างที่ผมบอกมาหรือเปล่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเป็นนารีผลโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ คำถามที่สองครับนารีผลเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ในพระเวสสันดรชาดกครับได้เล่าถึงประวัติของนารีผลเอาไว้ว่าเมื่อครั้งที่พระเวสสันดรถูกเนรเทศออกจากพระนครนะครับพระองค์ก็เสด็จไปบวชอยู่ในป่าหิมพานต์โดยมีพระนางมัทรีพระมเหสีและลูกสองคนตามไปด้วยครับและในทุกๆวันครับพระนางมัทรีก็จะออกไปหาผลไม้ในป่าตามลำพังแต่ด้วยรูปร่างหน้าตาที่สวยสดงดงามของพระนางนี่เองครับทำให้ท้าวสักกะหรือพระอินทร์เนี่ยเกรงว่าพวกคนธรรพ์วิทยาธรหรือฤาษีที่ยังละเรื่องอย่างว่าไม่ได้ครับเห็นพระนางแล้วจะตะบะแตกแล้วล่วงเกินพระนางเข้าครับ จึงได้เนรมิตต้นไม้วิเศษขึ้นมาสิบหกต้นที่มีผลรูปร่างหน้าตาเหมือนผู้หญิงไว้บริเวณก่อนถึงที่พักของพระเวสสันดรครับเพื่อใช้ป้องกันไม่ให้บุคคลเหล่านั้นเข้ามาคิดร้ายกับพระนางมัทรีได้คำถามที่สามครับนารีผลมีอิทธิฤทธิ์หรือไม่กินเลือดคนได้อย่างในละครไหม ต้องบอกก่อนนะครับว่านารีผลไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์หรือมีพลังในการต่อสู้แบบในละครเลยครับแล้วก็ไม่ได้กินเลือดคนด้วย แต่ที่สามารถป้องกันเหล่าคนธรรพ์วิทยาธรได้ก็เพราะว่านารีผลเมื่อโตเต็มที่แล้วครับจะมีรูปร่างสวยสดงดงามเหมือนเทพธิดาเลยครับพวกนักศิษย์วิทยาธรหรือฤาษีต่างๆเมื่อเห็นเขาก็เกิดความหลงไหลพากันมาเก็บเอาไปตืดตืดตืด ทำเรื่องอย่างว่านะครับผมขอเซ็นเซอร์คำเอาไว้นะครับเอาเป็นว่ารู้กันนะ ข้อเสียที่เป็นคำสาปติดมาด้วยกับเจ้านารีผลเหล่านี้ก็คือ เมื่อผู้ใดได้จืดจืดจืดกับนารีผลเหล่านี้แล้วครับ ก็จะสูญเสียพลังอำนาจไปจนหมด จากเหาะได้ก็จะเหาะไม่ได้ จากมีวิชาอาคมก็จะโดนทำลายไปจนหมดเลยครับ ทำให้ไม่สามารถเข้าไปยังถิ่นพำนักของพระเวสสันดร และออกจากที่นั่นก็ไม่ได้ด้วยครับ ทางเดียวที่จะสามารถออกมาได้ก็คือต้องเริ่มบำเพ็ญตบะใหม่จนแก่กล้าครับ นารีผลเหล่านี้จึงถือเป็นด่านป้องกันอย่างดีเลยทีเดียวครับ มาถึงคำถามที่สี่กันแล้วนะครับ นารีผลมีอายุเท่าคนไหม มีอะไรกับคนแล้วจะมีลูกได้หรือเปล่า ผมต้องบอกว่านารีผลถึงแม้จะมีอะไรกับคนหรือพวกวิทยาธรต่างๆแล้วเนี่ย ก็มีลูกไม่ได้ครับ ผู้ชายคนไหนที่อยากจะมีลูกเป็นนารีผลก็คงต้องอดไปนะครับ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยใช้เวลาตั้งครรภ์จนถึงคลอดเนี่ยต้องใช้เวลาถึงเก้าเดือนด้วยกัน แต่นารีผลเหล่านี้นะครับ ผมต้องบอกว่ามันเป็นผลไม้ไม่ใช่คน มันจึงมีอายุอยู่ได้แค่เจ็ดวันเท่านั้นก่อนเน่าไปแล้วครับ คำถามที่ห้าครับ ผมไปอ่านมาตามเพจต่างๆนะครับ ก็มีคนสงสัยก็เยอะเลยครับว่านารีผลกินได้ไหม แล้วใช้ประโยชน์อะไรได้อีกบ้าง ตอบเลยนะครับว่านารีผลเป็นผลไม้ก็จริงแต่กินไม่ได้ครับ อย่างที่เล่ามาครับว่าจุดประสงค์ที่พระอินทร์เนรมิตต้นนารีผลขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อใช้ปกป้องพระนางมัทรีจากพวกฤาษีวิทยาธรที่ยังมีความใคร่อยู่ครับ ถ้าพวกนั้นเนี่ยได้สบุระหึ่มกับนารีผลแล้วเนี่ยก็จะเสื่อมฤทธิ์ อันเนี้ยคือประโยชน์หลักของมันครับ แต่ว่ากันว่าเพราะการได้ฟีเจอริงกับนารีผลแล้วทำให้เสื่อมฤทธิ์นี่เองครับ บรรดาฤาษีจึงใช้เป็นเครื่องมือในการทดสอบจิตใจตนเอง โดยการเหาะไปที่ต้นนารีผลแล้วมองพวกสาวๆเหล่านั้นเพื่อทดสอบว่าตนจะตะบะแตกหรือไม่ บางครั้งก็พาลูกศิษย์หนุ่มๆของตนไปทดสอบจิตใจครับ ใช้ข้อเสียของนารีผลให้เกิดประโยชน์มันซะเลย คำถามที่หกครับ คำถามเนี้ยหนุ่มๆคงอยากจะรู้กันนะครับว่านารีผลสวยทุกลูกไหม เชื่อกันว่านารีผลแต่ละลูกนะครับ คือเทพธิดาที่ลงมาจุติตามกรรมของตนเอง ดังนั้นความสวยและความสมบูรณ์ของผลเนี่ยจึงแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับบุญของเทพธิดาองค์นั้นๆครับ แต่นารีผลนั้นก็เป็นสาวที่ฮอตมากๆเลยนะครับ ว่ากันว่านารีผลที่ขึ้นคานแห้งเหี่ยวคาต้นร่วงหล่นมาเองเนี่ยแทบจะเป็นไปได้ยากมากเลยครับ เพราะออกลูกออกผลมาทีใดเนี่ยก็ถูกหนุ่มๆเก็บไปใช้งานสักเกลี้ยงตลอด เมื่อลูกเก่าหมดไปลูกใหม่ก็ขึ้นมาแทนที่ไม่ได้ขาดเลยครับ คำถามที่เจ็ดนะครับ เป็นคำถามที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปครับว่าเมื่อมีนารีผลแล้วจะมีบุรุษผลบ้างไหม จากที่หาข้อมูลมานะครับ บุรุษผลไม่มีนะครับ เพราะว่านารีผลเนี่ยมีไว้เพื่อป้องกันพระนางมัทรีจากพวกผู้ชายครับ แต่ถ้ามาลองคิดกันเล่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีบุรุษผลขึ้นมาจริงๆเนี่ย ผมว่าป่าหิมพานต์ก็คงคลึกครื้นน่าดูนะครับ คงจะมีแฟนคลับเป็นนางฟ้านางไม้สาวน้อยสาวใหญ่มาชูป้ายไฟตามกรี๊ดอยู่ใต้ต้นไม่เว้นแต่ละวันแน่เลยครับ คำถามที่แปดนะครับ ผมก็ไปอ่านเจอมาเหมือนกันครับ ก็มีคนมาถามว่าถ้าปัจจุบันนี้เราอยากปลูกนารีผลเองจะทำได้หรือเปล่า ผมต้องบอกเลยนะครับว่านารีผลเนี่ยเขาเป็นผลไม้ตามความเชื่อนะครับ ถ้าป่าหิมพานต์มีจริงเราก็คงจะปลูกได้แหละครับ แต่ในปัจจุบันนี้ถ้าอยากปลูกจริงๆเนี่ยสมัยนี้อย่าว่าแต่นารีผลเลยครับ จะเป็นบุรุษผลเป็นผลไม้รูปหัวใจสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหรือรูปทรงพิสดารแค่ไหนก็ทำได้หมดเลยครับ โดยใช้บล็อกพิมพ์ผลไม้ครอบผลไม้ไว้ตั้งแต่ยังเป็นผลอ่อน พอผลโตขึ้นก็จะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนอย่างบล็อกพิมพ์ที่ครอบไว้เป๊ะๆเลยครับ แต่เอาไว้ใช้ประโยชน์แบบนารีผลตามในวรรณคดีไม่ได้นะครับหนุ่มๆ นี่ก็เป็นแปดคำถามที่ผมทำขึ้นมาเพื่อตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับนารีผลนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ลุงข้างบ้านขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิป และฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ